เดี๋ยวจะมี น้อง วิลาสินีคูณขุนทศหรือว่าน้องกระทิ จะขึ้นมารำประกอบ นะครับให้กับบทเพลง ของวัดสมานมิตรเรานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องวิราสินีคูณขุนทศหรือว่าน้องกระทิ จะรำในบทเพลงวัดสมานมิตร โอโอ ระเน โอโอ ระเน ได้ยิน ได้ฟัง เดินทางหลายชั่วโมงยามวัดสมานมิตร แสนงดงามเลื่องลือนามดังวาจา โอโอ อารามงามตาสุขาวดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากมีล้วนคนดีได้มา โอโอ ระเน โอ ระเนอ วิหารธรรม ใหญ่ ยิ่ง ชายหญิง ได้มาสุขใจ ขอพรหลวงพ่อใหญ่ ประทานชัยให้โชคดี โอ้ ช่างงามติดตามด้วยความศรัทธา วัดสมานมิตร ใครได้มาเทพเทวา ให้สมหวัง ใครมาขอให้มั่งมี ใครมาขอให้โชคดี หมู่มารอย่าได้ราวี ปรบมือดังๆให้กับน้องกะทิสักครั้งหนึ่งน้องวิราสินี อีกสักหน่อยได้ไหมทำนองเดียวกัน มาร่วมมาร่วมบุญนะฮะ วันนี้เราตั้งจิต มาวัดสมานมิตร ด้วยพร้อมใจ พระประหลัดจรูนท่านยินดีต้อนรับอารีโยมหญิงชาย วัดสมานมิตรนั้นมีชื่อ วัดนี้หรืออยู่ไม่ไกล วัดตั้งอยู่ในอำเภออย่าได้พลังเธอจดจำใส่ใจ รอเก้าพระราชทานชื่อเฉลิมพระเกียรตินามระบือเจ้าฟ้าตั้งไว้ รอห้าทรงไม่ละเลยพระองค์เคยเสด็จมารู้ไหม ช่างสุดแสนปราบปลื้มเพราะในหลวงไม่เคยลืมประชาไทย เฉลิมพระเกียรติอำเภอนี้เล่า ประชาที่ล้วนสุขสบาย ผมธีรเดชและจันจิราวันนี้ได้มาส่งเสียงถวาย แม่ที่ว่าพรคนนี้แม่แอดคนนี้เขาเรียกชัย ชัยตลอดเลยแต่ก็ยินดี
มีงานครั้งใดไม่เคยลืมเลย
เมื่อถึงกำหนดเวลาสิบแปดกันยาเลิกดีลาย แม่แอดรวมชาวประชารวมทอดพระป่าสะสมไว้ จะสร้างวิหารเป็นสีสุขถวายหลวงปู่สุขน้อมกราบไหว้ ก็มาหลวงชุมพรนั้นเป็นที่รักลูกนี้พร้อมพักสร้างถวาย สมเด็จพ่อพระปิยะน้อมจิตคารวะสถิตวิหารหลังใหม่ มาเถิดนะพวกเรามา ร่วมทอดพระป่าสามัคคียิงชาย ฮิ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  แม่ที่ว่าพรเป็นต้นศรัทธาพวกเราก็มาร่วมบุญกันได้ พระวิหารจะได้สำเร็จน้อมถวายสมเด็จพ่อของไทย วัดสมานมิตรผู้คนสัญจรมากราบไหว้ขอพรองค์หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่ให้พ้นทุกข์ ให้มีความสุขไร้โรคภัย หลวงปู่สุขเกจิเข้มขลังให้ท่านเสริมพลังจงวอนไว้ กราบองค์พระบิดาเสด็จพ่อรอห้าของชาวไทยบัดนี้สถิตในวิหารหลวงปู่ใหญ่ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อันเป็นที่รักของเราทั้งหลาย ขอพรทั้งสองพระองค์ให้พวกเรามั่นคงสุขใจกาย ใครอยากถูกเลขรางวัลปู่เวสสุวรรณวัดสมานมิตรประทานให้ เขาลือกันว่ามีคนถูกหวยหลายล้าน
เออศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ถูกต้อง เดี๋ยวเราเสร็จแล้วไปขอพรปู่เวสสุวรรณ
เออ
เผื่อจะได้มีโชคกับเขาบ้าง ขอพรยอดวีระสตรีเท้าสุรนารีให้มีชัย ปู่นาคดำแสนสิริ ท่านจะช่วยชี้หนทางสดใส พระอาจารย์ป่องเกจิดังท่านมีมนต์ขลังบารมีมากลาย พระอาจารย์ป่องท่านเป็นพระที่มากด้วยเมตตาบารมี
จ้ะพี่จ๋า
ผู้คนต่างแรมร้อนมากราบไหว้ขอพรกันทั้งหญิงชาย มาร่วมสร้างบุญกับพระอาจารย์ป่องผมนี้รับรอง จะสุขใจ เงินทุกบาททุกสตางค์โยมถวายพระอาจารย์ป่องสร้างวัดหมดเลย มารวมไทยชีวิตโคกระบือจารึกชื่อ ในศาสนาไทย ไทยชีวิตโคกระบือตัดกรรม มาเถิดนะมาร่วมจิต วัดสมานมิตรเชิญชวนยิ่งชาย มาวัดสมานมิตรให้มั่งมีขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีเมืองไทย เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องวิราสินีคูณขุนทศน้องกระทิที่มาร่วมรำถวายสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสมานมิตรเสียงปรบมือดังๆให้กระผมทีธีระเดชผู้ประพันธ์บทกลให้กับวัดสมานมิตร โอ้ย จันจิลา
จ้า
เราลงไปลำข้างล่างเถอะเหมือนจะเข้าถึงบุคผู้คนง่ายๆ
มืออย่างกับกระดานเนี่ยนะ
พี่แอดคราวหน้าถ้าหามาให้ไปนั่งร้องข้างล่างเถอะ
เข้าถึงง่ายดีเหรอ
<laughs> คนจะได้ลุกออกกระตังมาให้ง่ายๆ
นู่นๆทางนู้นได้จ้ะทางนู้นได้จ้ะ
โอ้ย ทางคุณด้วยลูก
ค่ะ
กะทิเอ้ย เนี่ยฝากไว้นะครับลูกหลานนะครับชาวนครราชสีมาหรือว่าชาวโคราชเอ๊ะโคราชก็ราชสีมานครราชสีมาจังหวัดเดียวกันเนาะ
จังหวัดเดียวกันจ้ะพี่จ๋า
เออใช่จังหวัดเดียวกันไปเป็นคำเรียกแบบชาวบ้านเรา
ค่ะ
ก็ดีใจที่พวกเรานั้นได้ร่วมจิตร่วมใจกันมา